ผู้ชมคะตอนนี้สถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ถึงแม้ว่าจะเพิ่งจะผ่านการพูดคุยสันติสุขมาเป็นนัดแรกของคณะกรรมการชุดปัจจุบันนะคะแต่สภาพในพื้นที่ก็ยังคงเกิดกลุ่มที่มีผู้ก่อความไม่สงบไปเกิดเหตุรายวันกันอยู่ค่ะล่าสุดหน่วยงานด้านความมั่นคงอยู่ระหว่างการติดตามผู้ก่อเหตุใช้อาวุธสงครามยิงอาสาสมัครรักษาดินแดนที่ตากใบจังหวัดนาราธิวาสเสียชีวิตถึงสองนายค่ะซึ่งเป็นการเสียชีวิตหลังจากที่ กลับจากปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้กับคุณครูเมื่อวานนี้การสังหารเจ้าหน้าที่ยังคงให้น้ำหนักไปที่กลุ่มแนวร่วมที่ยังคงมีปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ค่ะ หน่วยงานความมั่นคงที่นราธิวาสให้ข้อมูลนะคะว่าฝ่ายความมั่นคงอยู่ระหว่างติดตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุกราดยิงอาสาสมัครรักษาดินแดนในอำเภอตากใบเสียชีวิตสองนายเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลพรร่อนอำเภอตากใบค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่กลับมาจากการดูแลความปลอดภัยให้กับคุณครูเมื่อวานนี้ เมื่อหญิงเจ้าหน้าที่แล้วนะคะผู้ก่อเหตุยังได้ขมโมยอาวุธสงครามชนิดอาก้าไปสองกระบอกรวมไปถึงอาวุธปืนประจำกายของอสอทั้งสองนายด้วยแนวทางการสอบสวนพบว่าผู้ก่อเหตุที่ลงมือในครั้งนี้มีไม่ต่ำกว่า6คนคะ่ะในเชิงลึกคาดว่าอาจจะเป็นกลุ่มของนายมฮูฮัมหมัดอาฟามีซึ่งเป็นแนวร่วมในพื้นที่อำเภอตากใบเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างตรวจสอบวงจรปิดนะคะ ที่คาดว่าอาจจะถูกใช้เป็นเส้นทางในการหลบหนีได้ส่วนคดีที่มีผู้ก่อเหตุสองคนใช้ปืนสั้นยิงนายดูราแมมายอเสียชีวิตในสนามแข่งขันนกกรงหัวจุกที่บ้านตาแกะตำบลตาแกะอำเภอยะริ่งจังหวัดปัตตานีเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้แต่สำหรับคดีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนค่ะยังไม่ชัดว่าเกิดจากความขัดแย้งส่วนตัวหรือเป็นสถานการณ์ในพื้นที่ค่ะ